รางวัลชมเชยได้แก่ หมู่3บ้านหนองแมงดา เชิญนะ หมู่3บ้านหนองแมงดา รางวัลชมเชยต่อไปได้แก่ บ้านห้วยกระแสนหมู่7รางวัลที่3ได้แก่ บ้านห้วยของหมู่5รางวัลที่2ได้แก่ บ้านห้วยทรายหมู่ที่13เอาร้องอีกร้องอีกเอาดังอีกสักรอบเด้1669เตรียมรถ ambulance ไว้ และได้ที่1สำหรับการแข่งขัน ปี 2568 ได้แก่ บ้านทองศิลาหมู่9เดินนางเดือเดินนางเดือเดินนางเดือและเดินเดินนางเดือ เอานี่ยาวยาวยาวโอวายาวยาวโอวายาวยาวเดินนางเดือเดินนางเดือและเดินเดินนางเดือ สาธุให้เป็นแบบนี้ตลอดชีวิต อ้าวรับรางวัลนะรับรางวัล เอารางวัลที่5ครับรางวัลที่5ก่อนครับเชิญครับ รางวัลชมเชยบ้านหนองแมงดาหมู่3บ้านหนองแมงดาหมู่3เชิญครับ ปรบมือหนึ่งดาว รางวัลชมเชยรางวัลที่2บ้านห้วยกระแสนหมู่ที่7รางวัลที่3ได้แก่บ้านห้วยของหมู่ที่5ห้วยของหมู่ที่5รับเลยครับ รางวัลที่2ได้แก่ บ้านนาห้วยทรายหมู่13ยินดีด้วยครับ และรางวัลที่1การปรุงและการกระทำลีลาปลาร้าปรุงสุกได้แก่ บ้านทองศิลาหมู่9
ประเภทลีลา
อ้าวเชิดหน่อยเชิดอกหน่อยโอ้โห นี่เขาเรียกว่าคู่งามคู่งาม นี่ เทพีสูงวัยปีกายเนี่ย อีกหนึ่งรางวัลครับ รางวัลสุดท้าย รางวัลสุดท้ายโครงการส่งเสริมการกินถูกโรคออกกำลังกายถูกใจแข่งขันประกวดเต้นแอโรบิก ประจำปี 2568 รางวัลที่ 5 เป็นรางวัลชมเชยได้แก่ บ้านนาห้วยทรายหมู่ 13เชิญนะห้วยทรายหมู่ 13 และรางวัลชมเชย รางวัลที่ 2 บ้านห้วยกระแสนหมู่ 7เชิญครับ รางวัลที่ 3 ได้แก่ บ้านห้วยของหมู่ที่ 5เชิญบนเวทีนะครับ รางวัลที่ 2 ได้แก่ บ้านหนองแมงดาหมู่ที่ 3เชิญขึ้นบนเวทีนะฮะ รางวัลที่ 1สำหรับการประกวดเต้นแอโรบิกแดนซ์ปี 2568 ได้แก่ บ้าน ทองศิลา นั่นโอ้โห สุดยอดมากเอา พอใหญ่ข่อยน้ำไล่เล่าเฮียดึงซอยเล่านี้ เอาอย่าลืมไปกินน้ำสมุนไพร นะครับเจ็บเขากับไปพ่อเขา ผู้ใดเจ็บเล็บผู้ใดปวดส่วนน่องไปแช่น้ำสมุนไพรนะไม่ว่าจะเป็นขมิ้นไพรใบมะกรูดตะไคร้อยู่ที่นั่นหมด อ้าวรับรางวัลครับเชิญครับ อ้าวเชิญรางวัลชมเชย นะครับบ้านนาห้วยทราย รางวัลชมเชยต่อไปบ้านห้วย กระแสนหมู่ 7ต่อไปรางวัลที่ 3บ้านห้วยของหมู่ที่ 5ห้วยของหมู่ที่ 5รางวัลที่ 2สำหรับการประกวดเต้นแอโรบิกแดนซ์ ได้แก่บ้านหนองแมงดาหมู่ที่ 3
ชูมือหน่อยชูมือหน่อย สามชาพิเศษสาวสวยคนน่ารักชุดนี้ ขยันซะด้วย
และที่ 1 การแข่งขันการประกวดเต้นแอโรบิกปี 2568 ได้แก่ บ้านทองศิลาหมู่3ฮะอ๋อหมู่9โอ้ยมันพากัน
เหมารางวัลเลยเนาะ
เลิศขนาดเลย เออนี่คือตู้ปลาหางนกยูงนะเนี่ย อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป โอเค